ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม 7 ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม FINE DAY วันดีๆ ที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่รายการ FINE DAY ค่ะวันดีๆที่ยุติธรรมนะคะวันนี้เราเจอกันวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 ค่ะวันนี้เราเจอกัน EP ที่ 27 แล้วนะคะอยู่กับต้องปาค่ะมานิตาวณิชาชีวะนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรมค่ะ วันนี้นะคะเรามี topic ที่กำลังฮิตกำลังฮอตอยู่ในช่วงนี้เลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทาง ที่ประชุมวุฒิสภาก็มีมติเห็นชอบร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้นะคะซึ่งกระทรวงยุติธรรมก็มีส่วนสำคัญมากในการผลักดันกฎหมายนี้นะวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านผอ.กองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมาพูดคุยกับเรานะคะท่านผอ.นรีรักษ์แพชัยภูมิสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของสมรสเท่าเทียมค่ะตอนนี้ฮอตฮิตมากเลยค่ะ
มากค่ะ
แล้วก็เราก็อยากให้ชาวกระทรวงยุติธรรมของเราได้รับทราบถึงกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะคะไม่ทราบว่าในส่วนของความเป็นมาและความสำคัญของกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะผอ.
ค่ะ
คะ
ค่ะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ12ปีที่แล้วนะคะประมาณปี2555ค่ะตอนนั้นเนี่ยมีคู่รักชายชายคู่หนึ่งอะนะคะเขาก็พยายามที่จะไปจดทะเบียนนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแต่ว่าปรากฏว่าถูกปฏิเสธเนาะเพราะว่ากฎหมายเราเนี่ยให้เฉพาะชายหญิงสามารถจะสมรสกันได้เท่านั้นทีนี้เขาก็เลยนำเรื่องมาร้องเรียนที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสภาณ ตอนนั้นนะคะทีนี้ทางคณะกรรมาธิการของสภาเนี่ยก็เลยมองว่าเราอาจจะต้องมาคุยกันละเรื่องการแก้ปัญหาเนี้ยทำอย่างไรดีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยชวนกรมคุ้มครองสิทธินั่นแหละค่ะไปมวลกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี 2515 เราก็ร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันยกร่างแต่ต้องเรียนว่าตอนนั้นเนี่ยบริบทมันต่างจากตอนนี้เนาะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้มีใครที่เห็นชอบ
ค่ะ
100% เหมือนหรือว่าแบบจำนวนมากขนาดทุกวันนี้นะคะตอนนั้นก็
ค่ะ
เลยคุยกันว่าเราจะเริ่มยังไงนะคะโดยที่เราก็ศึกษาโมเดลของต่างประเทศค่ะรวมถึงบริบทสังคมไทยตอนนั้นนะคะซึ่งในโมเดลของต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มจากการเริ่มทีละเมืองเริ่มทีละเมืองแล้วไปสู่ทั้งประเทศหรือว่าอีกทีหนึ่งก็จะเริ่มจากการเป็นคู่ชีวิตเราพัฒนาเป็นคู่สมรส
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการคุยแล้วก็ตกผลึกกันแล้วว่าเราเริ่มจากการเป็นคู่ชีวิตแล้วก็ค่อยมีเป้าหมายสูงสุดของเราคือการเป็นสมรสเท่าเทียมเนื่องจากว่าเราคิดว่าอาจจะต้องเดิน step by step หรือก้าวทีละก้าวอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราจะต้องให้เวลากับผู้คนได้เรียนรู้แล้วก็ยอมรับสังคมเข้าใจก่อนแล้วเราถึงจะค่อยๆพัฒนาสู่สมรสเท่าเทียมในปลายทางค่ะนี่ก็เป็นความเป็นมานะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิ์นะคะเราก็มีการผลักดันร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตมาโดยตลอดใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ภายในใจเราเนี่ยก็รู้ว่าเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือสมรสเท่าเทียม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราปรากฏว่า พอเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะคะรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็มีนโยบายนายกรัฐมนตรีมีนโยบายชัดเจนว่าสนับสนุนสมรสเท่าเทียมก็เปลี่ยนมาเป็นยกร่างแบบสมรสเท่าเทียมไปเลยเพราะว่าตอนนี้นโยบายก็ชัดเจนประกอบกับว่าเสียงของประชาชนก็ชัดเจนนะคะว่าอยากจะให้เราไปสมรสเท่าเทียมเลยแล้วก็มองว่าสังคมไทยปัจจุบันก็ยอมรับมากขึ้นแล้วค่ะเราก็เลยเปลี่ยนแปลงโดยการที่ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะในการยกร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลแพ่งและพาณิชย์เนาะคือเป็นการแก้ไขกฎหมายหลักของเราเลยเริ่มร่วมกับกฤษฎีกาในการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งเลยค่ะแล้วก็เสนอตามลำดับจนกระทั่งประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะและกระบวนการต่อไปอีกกี่วันคะถึงจะเราจะได้ใช้กฎหมายนี้อย่างจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ step ต่อไปค่ะเราก็ต้องเสนอท่านนายกนะคะจากนั้นก็เสนอพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยค่ะแล้วก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะซึ่งพอประกาศราชกิจจานุเบกษาปุ๊บเนี่ยก็นับอีก120วันกฎหมายก็จะมีผลใช้บังคับซึ่งเราคำนวณคร่าวๆในทีมเราเนี่ยน่าจะประมาณเดือนธันวาค่ะ
ค่ะ เดือนธันวา
ค่ะ
เดือนธันวาคมปีนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเตรียมตัดชุดกันเลยค่ะ
นะคะ ค่ะสำนักงานเขตน่าจะโอ้โหคนแน่นแน่ๆเลย
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วคราวนี้ค่ะประเด็นสำคัญที่บุคลากรของเรารวมไปถึงประชาชนเนี่ยควรที่จะรู้เกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมหลังจากที่มีผลบังคับใช้แล้วอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะประเด็นสำคัญที่ควรรู้ก็คือประการแรกก็คือ กฎหมายนี้ก็จะเป็นเหมือนมิติใหม่เนาะของการ
ค่ะ
ยอมรับความแตกต่างหลากหลายโดยที่กฎหมายนี้ก็จะเปลี่ยนการเรียกว่าสามีภรรยาเป็นคู่สมรสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หญิงชายก็เปลี่ยนเป็นบุคคล
ค่ะ
ก็คือเราจะมองคนในฐานะที่เป็นบุคคลคือไม่ได้เอาเพศอะไรมายึดติดแล้วอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
อันนี้เพื่อรองรับในอนาคตด้วยนะคะคือเราอาจจะมีการออกกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศในอนาคตอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นการรักกันของคนสองคนแหละว่างั้นโดยที่ไม่ต้องเอาเรื่องเพศมาจับคือให้ทุกคนเห็นค่าความเป็นคนเห็นมนุษย์ทุกคนเท่ากันอันนี้ก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ยกเว้นในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ เพศ เช่นการตั้งครรภ์อะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังต้องเอาเรื่องของหญิงอะไรไว้นะคะรวมถึงบางอย่างที่มันยังเป็นความแตกต่างของหญิงชายอยู่
อ่าค่ะ
อย่างเช่นเรื่องสัญชาติเนี่ยมันก็ยังมีความต่างกันในกรณีหญิงแต่งงานกับชายต่างชาติหรือชายต่างชาติสมรสกับหญิงไทยอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยังมีความต่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าส่วนไหนที่มันยังต่างอยู่มันอาจจะต้องยังคงมิติหญิงชายเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกประการหนึ่งก็คือสิทธิต่างๆก็จะได้เท่าเทียมกันระหว่างชายหญิงนะคะ ในกฎหมายเนี้ยจะมีเป็นบทยกเว้นไว้ก็คือได้อัตโนมัติไปเลย ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ได้สิทธิเสมอกันนะคะ ซึ่งในส่วนที่จะได้อัตโนมัติเลยเนี่ยประมาณ 40 กว่าฉบับ หากอันไหนที่ยังไม่ได้เนี่ยในกฎหมายก็มีการกำหนดว่า ทุกหน่วยงานต้องไปรีวิวกฎหมายหรือไปแก้กฎหมายภายใน 180 วัน แล้วก็ในส่วนของอายุในกฎหมายประมวลแพ่งเนี่ยค่ะอายุ 17 ถึงจะสมรสกันได้ แต่ว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ก็ถือโอกาสในการแก้ให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลไปเลย ก็เปลี่ยนจาก 17 เป็น 18 ปี
ค่ะ
18 ปีก็จะสมรสได้ค่ะ
แล้วกรณีที่มาสมรสกันแล้ว
อือฮึ
สามารถรับบุตรบุญธรรมอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ก็คือสิทธิที่จะได้ภายใต้กฎหมายนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สิทธิที่จะได้ที่จะรับบุตรบุญธรรมร่วมกัน สิทธิในการจัดการทรัพย์สิน การได้รับมรดก การอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน การได้รับค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
การตัดสินใจในการรักษาพยาบาลนะคะ เรื่องของการใช้นามสกุลร่วมกันนะคะ แล้วก็เรื่องของสิทธิสวัสดิการของภาครัฐค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการแก้ไขแต่ก็เราก็น่าจะได้ในส่วนนี้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่ะบทบาทของกระทรวงยุติธรรมค่ะต่อจากนี้หลังจากที่มีผลบังคับใช้แล้วเรามีบทบาทยังไงบ้างคะในการที่จะร่วมขับเคลื่อนกัน
อือฮึ ค่ะ เนื่องจากเราเป็นเจ้าภาพกฎหมายนี้เนาะเราก็ต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ให้เขาเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็กฎหมายฉบับนี้ค่ะแล้วก็จะผลักดันให้ทุกหน่วยเนี่ยไปทบทวนกฎหมายตัวเองนะคะแล้วก็ต้องดูว่ามีอะไรที่เราต้องแก้ไขไหมอะไรยังไงหรือมันสามารถจะ apply ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะอย่างในส่วนของกระทรวงเองเนี่ยทุกกรมก็สามารถที่จะลองดูกฎหมายภายในใต้ความรับผิดชอบของตัวเองก่อนนะคะว่ามีอะไรที่เราต้องแก้ไขไหมไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบนโยบายต่างๆเนี่ยค่ะสามารถที่จะทบทวนได้แล้วเราก็นอกจากจะให้ความรู้กับภาครัฐเองเราก็ต้องให้ความรู้กับภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเพราะว่าทุกหน่วยก็ต้องไปพร้อมกันอย่างภาคธุรกิจตอนนี้เขาก็มีการทบทวนสิทธิสวัสดิการและเขาแบบบางบริษัทเขาก็ให้สวัสดิการให้การลาไปผ่าตัดแปลงเพศให้การลาไปแต่งงานลาไปดูแลคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ภาครัฐเราจะคิดอย่างนั้นก็ได้ หรือบางบริษัทอาจจะให้แบบว่าให้เงินสนับสนุนในการไปลาไปผ่าตัดแปลงเพศเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นเรื่องของสิทธิสวัสดิการที่เราจะต้องมาพิจารณาว่าเราจะให้อะไรเขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างของภาครัฐเนี่ยแน่นอนว่าสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมรองรับไว้ค่ะแล้วก็หากเขาจะลาไปแต่งงานกับคู่ของเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
น่าจะมีการเตรียมการในส่วนนี้เหมือนกันเราก็จะเป็นส่วนที่ริเริ่มตรงนี้ได้ด้วยแล้วนโยบายขององค์กรในการดูแลเรื่องการอยู่ร่วมกันภายใต้ความหลากหลายเงี้ย ก็สามารถจะแก้ไขได้ด้วยเหมือนกันค่ะค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเอง
ค่ะ
เรามีค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรที่เป็น ตัว T คือ True Equality ค่ะ คือการมีความเสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ อยากให้ผอ.ฝากอะไรถึงชาวกระทรวงยุติธรรมหน่อยค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการรอเรื่องของสวัสดิการของสมรสเท่าเทียมรวมไปถึงการปฏิบัติตนตาม
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมองค์กรของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็แน่นอนว่าสิ่งที่อยากจะฝากก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความตระหนักนะแล้วก็เคารพความหลากหลายความแตกต่างหลากหลายของแต่ละบุคคลนะคะเราก็อย่างน้อยเราเป็นกระทรวงยุติธรรมเราก็อย่าบูลลี่กันเนาะเราก็ต้องเคารพความแตกต่างหลากหลายแล้วก็อยู่ร่วมกันมีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นปากเป็นเสียงในการทำความเข้าใจกฎหมายนี้กับทุกๆคนด้วยแล้วก็อย่าลืมเตรียมการในการทบทวนการทำงานของตัวเองนะคะรวมถึงนโยบายหรือกฎหมายต่างๆของหน่วยงานตัวเองด้วยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีเพื่อนบอกเพื่อนมีครอบครัวบอกครอบครัวนะคะให้เข้าใจถึงกฎหมายนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ร่วมกันภายใต้ความเท่าเทียมนะคะค่ะเป็นตัวอย่างให้กับองค์กรอื่นๆต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะสนใจไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายนี้สามารถเข้าไปที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็สามารถติดตามได้ในเพจกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์กับทางรายการขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เป็นประโยชน์กับชาวกระทรวงยุติธรรมมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเราคงจะได้มาเชิญผอ.มาร่วมพูดคุยกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่คือ Friday วันดีๆที่ยุติธรรมวันนี้นะคะ ที่นำมาเสนอคุณผู้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมค่ะติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ 12:45 น.จนถึง 13 น.ทางอาคารกระทรวงยุติธรรมทางเสียงตามสายนะคะ รวมไปถึงฟังย้อนหลังได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ต้องตามมานิตาวนิชาชีวะพร้อมกับท่านผอ.ปั๊มนะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 12:45 น.ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม และรับฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ผลิตรายการโดย สถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้ขอเสนอคำว่า True Equality เสมอภาค เท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรม ปราศจากอคติ ไม่เลือกปฏิบัติ และให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย เคารพในสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกระดับที่มารับบริการงานยุติธรรม หรือที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยความจริงใจนะคะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว